สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับมิ้นเพชรยนต์เช่นเดิมนะคะ วันนี้มิ้นอยู่ที่สำนักงานสาขาที่ 3 ถนนสุวินทวงศ์ 46 นะคะ วันนี้มาอัปเดตรถหรูนะคะของค่าย Honda ให้กับลูกค้าได้รับชมกันนะคะ วันนี้ที่อยู่ตรงหน้าลูกค้านะคะ แน่นอนว่านี่คือเจ้าตัว Honda Accord 2.0 Hybrid ตัว Tech นะคะ ตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะคะ ได้เป็นโฉมปี 2020.21 นะคะ สีดำเดิมแท้โรงงาน กับเลขไมล์ที่อยู่แค่ 48,000 โลเท่านั้นเอง ใครหาตัวนี้อยู่นะคะ บอกเลยว่าเป็นรถที่หายากมากๆนะคะ มีเข้ามาแค่หนึ่งเดียวนะคะ ตอนนี้นะคะกับทะเบียน 1 ขอไข่ยอยักษ์ 4039 คันนี้นะคะ ราคาที่เปิดตัวขายอยู่ที่เพชรยนต์ตอนนี้ 899,000 บาท กับตัวท็อปสุดของตัว Accord เดี๋ยวเราไปดูนะคะรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะของตัว รถเก๋งนะคะซีดานนะคะ4ประตูคันนี้นะคะ ลูกค้าว่าใครหาอยู่แล้วใครจะได้ครอบครองเป็นคนแรกนะคะ มีคันเดียวนะคะ หายากมากๆ คันนี้นะคะลูกค้ามาดูกันเลยนะคะ เนื่องจากว่าเป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะคะ ลูกค้ารอปรับสภาพนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้เก็บงานหรือว่าปรับสภาพแต่อย่างใดนะคะ ใครที่กำลังเรียกร้องหรือว่าตามหาเจ้าตัว Hybrid Tech อยู่เข้ามาแล้วนะคะ เพชรยนต์นำเข้ามาแล้ว ตัวนี้นะคะลูกค้าสวยมากนะคะ ไฟหน้าเป็น LED มาพร้อมกับ Light Guiding ให้เรียบร้อยนะคะ ดีไซน์ตัวรถนะคะลูกค้าเป็นทรงสปอร์ตเรียบหรูนะคะในแบบฉบับของรถระดับผู้บริหารยุคใหม่นะคะทรงสปอร์ตนั่นเอง และที่สำคัญนะคะคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะคะมาพร้อมกับระบบไฮบริดของตัว Honda ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าคันนี้นะคะประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะอัตราความประหยัดน้ำมัน 25 กิโลลิตรมีขึ้นแน่นอนนะคะ ใครอยากเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะลูกค้าสามารถนัดหมายเข้ามาดูได้นะคะ ตัวนี้นะดีไซน์นะคะลูกค้าทรงสปอร์ตอยู่แล้วนะคะมาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์นะคะรอบคันเลยนะคะด้านหน้าด้านหลังกล้อง 360 องศามีมาให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของดีไซน์ body ของตัวรถนะคะลูกค้าโฉบเฉี่ยวสปอร์ตนะคะแล้วก็สวยงามมากๆตัวนี้นะดีไซน์เนี่ยลูกค้าสังเกตนะคะว่าในตัวรถเนี่ยไม่มีรอยขูดรอยเบียดมาแต่อย่างใดเลยนะคะ นี่คือรถที่เพิ่งเข้ามานะคะลูกค้ารอเก็บงานรอปรับสภาพนะคะ ไฟด้านในก็สวยมากๆนะคะ ตัวนี้ล้อแม็กเนี่ยจะมากับตัวรถนะคะ เป็นทรงใบพัดแบบนี้นะคะ ทรงใบพัดสี two-tone ปัดเงาแบบนี้เลยนะคะ ยางได้เป็นยางปี 24 ให้มาแล้วนะคะขอโทษทียางตัวนี้เป็นยางปี 25 นะคะลูกค้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นของมิชลินด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กเนี่ยเป็นขอบ 18 นะคะ มากับตัวรถเช่นเดียวกันนี่ ด้านข้างนะคะ มาพร้อมกับ โลโก้ของตัวไฮบริดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคันนี้ใครที่ชอบรถ เก๋งทรง D segment นะคะรถเก๋งระดับผู้บริหาร แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ตอบโจทย์แน่นอนนะคะมาพร้อมกับในส่วนของระบบปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ แล้วก็มาพร้อมกับสัญญาณเตือนด้วยนะคะ เดี๋ยวมิ้นพาชมในส่วนของด้านในบ้างนะ ดีไซน์นะคะลูกค้าสวยงามนะคะสปอร์ตเรียบหรูเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวรถนะคะ เป็นทรงซีดานที่ถือว่าเป็นรถทรงค่อนข้างจะยาวนะคะ แล้วก็ภายในเนี่ยคือห้องผู้โดยสารด้านหลังด้านหน้านะคะ กว้างขวางสะดวกสบายนะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับกระจกปรับไฟฟ้านะคะ กล้องรอบคันนะคะ Honda Sensing มีมาให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของภายใน หรูมากนะคะ ลูกค้าในส่วนของภายในนะ ได้เป็น เขาเรียกว่าเหมือนเป็นเบาะหนังนะคะ สีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะคะ หรูหรามากๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของดีไซน์ด้านข้างของแผงประตูรถเนี่ย จะเป็นเหมือนสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลเข้มๆแบบนี้ เป็นลวดลายดีไซน์มาลายไม้สีน้ำตาลเข้มๆนะคะ ตัดกับตัวเบาะหรือว่าตัวหนังของรถที่เป็นสีน้ำตาลเข้ม เพิ่มความหรูหราให้กับผู้ใช้งานนะคะ เพิ่ม ความ luxury นะคะ เข้าไปอีกสำหรับคันนี้นะ ใครที่เป็น นักธุรกิจนะคะยุคใหม่หรือว่าผู้บริหารนะคะ ลูกค้าแน่นอนนะคะ เข้ามาดูได้เลยคันนี้นะพวงมาลัย multifunction นะคะ แล้วก็ ในส่วนของออปชันของตัวรถนะคะ ระบบ Cruise Control มีให้นะคะ ควบคุมความเร็วมีให้อยู่แล้วนะ แล้วก็หน้าจอกล้องถอยหลังนะคะ ลูกค้า มีให้ครบเลยเดี๋ยวมิ้นจะสตาร์ทให้ดูนะคะ แล้วก็ดีไซน์คอนโซลตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นดีไซน์แบบลายไม้นะคะ สีลายไม้น้ำตาลเข้มๆแบบนี้นะคะแอร์แบ็กมีมาให้ครบเลย 7 ใบนะคะ เบาะภายในได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะคะ เดินด้ายตะเข็บด้วยสีน้ำตาลเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตรงกลางก็จะเป็นในส่วนของถ้าลูกค้าสังเกตนะคะ จะเป็นรอยฉลุฉลุแบบนี้นะ ก็เพิ่มในส่วนของการระบายความร้อนนะคะ สามารถใช้พัดลมนะคะ เปิดเป่าได้นะคะ เพราะว่าก็เอาไว้สำหรับลูกค้าที่นั่งไกลๆนะคะ ก็สามารถที่จะ นั่งแล้วคือไม่ร้อนอะไรประมาณนี้นะคะ แผ่นเพจนะคะยังอยู่ครบเลยนะคะ โครงสร้างของตัวรถไม่ต้องกังวลนะคะ ที่เพชรยนต์มีการตรวจสอบโครงสร้างให้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะลูกค้ามีใบเซอร์การันตีให้ลูกค้าด้วยนะคะว่ารถที่เพชรยนต์นะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำแต่อย่างใดนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถหรูๆนะคะสไตล์ผู้บริหารนะคะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนแอร์หลังมีให้นะคะ ลูกค้าในส่วนของด้านหลังที่พักแขนที่วางแก้วน้ำด้านหลังมีครบเลย เดี๋ยวเก็บงานเพิ่มเติมให้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะ ในส่วนของด้านบนก็มาพร้อมกับระบบซันรูฟนะนี่ สวยงามมากนะคะ นี่คือรถที่เพิ่งเข้ามานะคะ รอเก็บงานรอปรับสภาพแอร์หลังที่ชาร์จนะคะ โทรศัพท์ด้านหลังมีให้ 12 โวลต์เลยนะคะ เครื่องนี้นะคะรองรับน้ำมันเบนซินนะคะ ลูกค้ารองรับน้ำมันเบนซิน แล้วก็ในส่วนของด้านหลังของตัวรถโอ้สวยงามมากลูกค้าบอกเลยคันนี้ สวยจริงนะคะ เป็นรถที่ เรียกได้ว่า ป้ายแดงก็ขายดีนะคะ มาอยู่ เต็นท์รถมือสองนี่คือถือได้ว่าประหยัดแน่นอน แล้วไม่ใช่คือขายดีแน่นอนเพราะว่าเป็นคันเดียวแล้วคือลูกค้าหลาย ๆ ท่านตามหา นะคะ ตัวนี้นะ อัตราความประหยัดน้ำมัน 25 กิโลลิตรขึ้นแน่นอนนะคะลูกค้า โลโก้ไฟท้ายหลังนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 จุดมาพร้อมกับกล้องถอยหลัง กุญแจได้เป็นแบบ keyless มาให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้ากุญแจ keyless แล้วก็ในส่วนของด้านบนก็จะเป็นในส่วนของครีบฉลามแบบ shark fin นะ ด้านหลังที่เก็บของนะคะ กว้างขวางสะดวกสบายนะคะ ตัวนี้นะใครอยากได้รถที่ ใช้งานได้ยาวๆนะคะ ลูกค้า แล้วก็ดีไซน์ไม่เอานะคะไม่แบบว่าไม่ตกยุคแน่นอนเนี่ย Accord คันนี้นี่คือตอบโจทย์แน่นอนนะคะ สวยมากคันนี้ ใครอยากเข้ามาดูตัวจริงนะคะลูกค้านัดหมายเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เพชรยนต์นะคะ เปิดให้บริการทุกวันนะลูกค้าไม่มีวันหยุดนะ เราบอกเลยว่าวันนี้นะคะมินอัดคลิปวันที่ 25 นะคะพฤศจิกายนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครดูคลิปนี้แล้ว rerun มานะคะ รถคันนี้อาจจะออกไปแล้วนะคะ ใครที่สนใจนะคะทักเข้ามาได้นะคะ คันนี้นี่บอกก่อนเลยว่าดูระบบออปชันนะคะระบบป้องกันการลื่นไถลป้องกันการชน มีให้ครบป้องกันการออกนอกเลน ป้องกันเห็นไหมคะตั้ง มี paddle shift ให้นะคะ สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ที่พวงมาลัย มีทุกอย่างนะคะที่รถที่หรูหรารถที่luxury มีให้คันนี้มีให้หมดเลยเบาะปรับไฟฟ้าสามารถเซ็ต เบาะได้ด้วยนะคะ ด้านข้าง ตัวนี้นะคะที่เปิดฝากระโปรงด้านหลังนะคะ แล้วก็ในส่วนของดีไซน์ด้านข้างหรูหรามากๆนะคะ สามารถมีที่ เซตนะคะเบาะให้นะคะ2ตำแหน่งด้วยกันอ่ะคันนี้นะคะหรือว่ารีวิวให้ลูกค้าได้ดูรถที่เข้ามาใหม่ คันนี้นะคะ ใครที่ ตามหานะคะของตัว ไฮบริดตัว Hybrid Tech นะ ตัวนี้ท็อปสุดเลยของรุ่นนะคะเข้ามาแล้วนะคะ สนใจนะคะอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมลูกค้าโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0824692496 หรือลูกค้าอยาก นัดหมายนะคะ ให้ส่งรายละเอียดข้อมูลรถให้ดูก่อนก็สามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่มิ้นให้ไว้นะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวมิ้นขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่ามิ้นจะพาไปดูรถรุ่นไหนที่เข้ามานะคะ ฝากลูกค้านะคะ กดติดตามช่องรถสวยมือสอง by มินเพชรยนต์ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ